สวัสดีค่ะปิยณีเทียมอมพรค่ะ วันนี้มาติดตามเรื่องราวในช่วงของ Share of the Day นะคะ ก็เป็นเรื่องที่มีคนนำมาแชร์กันส่งต่อกันในโลกออนไลน์ค่ะ เริ่มต้นกันที่เรื่องน่ารักน่ารักกันก่อนก็แล้วกันนะคะ เป็นภาพที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เป็นคลิปที่มีการส่งต่อกันเยอะพอสมควรทีเดียวนะคะ สุนัขแสนรู้ตัวหนึ่งค่ะ นั่งอยู่ที่แผงขายอาหารสุนัข
อื้อฮือ
แล้วก็จะมีคนคอยยื่นอาหารสุนัขยื่นขนมเนี่ยให้ตลอดเวลานะคะนี่ก็รับไป แล้วก็คนที่โพสต์เนี่ยนะคะ เขาเอามาโพสต์แล้วก็ใช้แคปชั่นว่ามาดูชาเย็นมาช่วยพ่อขายของทำงานก็ได้กินขนม แล้วก็ระบุสถานที่ว่าถนนคนเดินนครสวรรค์ โอ้ย ยกขาหน้าด้วยอะ คือไม่ให้ก็ต้องให้แล้วล่ะค่ะ ยกกันขนาดนี้
เจ้าชาเย็น
ชาเย็นเพราะว่า Facebook ที่เอามาโพสต์เนี่ยชื่อ Facebook กะเพราชาเย็น นี่คือชาเย็นอายุ สาม ปีนะคะ เป็น Golden Retriever ค่ะ เป็นสุนัขเพศผู้ของคุณเจ้าของร้านเขานั่นแหละ คุณพันลบกาญจนะ ก็พามาที่ร้านเป็นประจำนะคะ ไปสอบถามคุณพันลบก็หลังจากที่เกิดคลิปวิดีโออันน่ารักนี้เนี่ยนะคะ คุณพันลบก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาเย็นเนี่ยมีความสามารถหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหมอบคลานกระโดดคอยทำความเคารพก็ได้ ก็จะโชว์ความสามารถแบบนี้เป็นที่เอ็นดูของบรรดาลูกค้าที่มาซื้ออาหารนะคะ แล้วก็นิสัยใจคอของเจ้าชาเย็นเนี่ยก็คืออารมณ์ดีค่ะ เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลยรักเหมือนลูกฝึกง่ายด้วยอ้าวทำไมมีชาเย็นสองตัว <laughs> ไม่ใช่ นี่คือ Golden Retriever ที่คุณพันลบเขาเลี้ยงเอาไว้สองตัวด้วยกัน
ค่ะ
ชื่อ Facebook คืออะไรนะคะ
กะเพราชาเย็น
ตัวหนึ่งชื่อกะเพรา
ตัวหนึ่งชื่อชาเย็น
ถูกต้องชาเย็นเนี่ยจะหนุ่มกว่าชาเย็นเนี่ยจะอายุสามปี แต่ว่ากะเพราอย่างที่เห็นกะเพราคือซ้ายมือค่ะ
ค่ะ
ลักษณะนิสัยต่างกัน
<chuckles>
ชาเย็นเนี่ยจะคึกคักเล่นตลอดเวลาส่วนกะเพราก็อย่างที่เห็นชอบนอนในกะละมัง
ตัวที่ใส่แว่นดำนั่นแหละ
ครับ
ชอบใส่แว่นดำแล้วก็แค่สะบัดหัวไปมาคือมองว่าเออชาเย็นเล่นอะไร แต่ตัวเองไม่ออกมาเล่นด้วยนะคะ ชอบนอนอยู่นิ่งๆเนื่องจากว่าชราแล้วส่วนหนึ่งแก่แล้วนะคะนี่คือเป็นปู่ของชาเย็นนะกะเพราเนี่ย
อา ค่ะ
อายุเยอะแล้ว สิบเอ็ด ขวบนะคะ แล้วก็ยังค่อนข้างที่จะเจ้าเนื้อนิดนึง ก็เลยชอบอยู่กับที่มากกว่าที่จะเคลื่อนที่ไปไหน
โอ้โฮดูสิ ตูตาตุ้มตุ้ย
โอ้ยเดินที
ไปลงกะละมัง
<laughs>
<chuckles>
กะละมังไม่แตกนะครับเนี่ยอย่างนั้น
ทนทานมากค่ะ ยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
แตกแล้วครับแตกแล้ว
นั่นไงมีแตก
<laughs> อย่าทักเนี่ยแหละคะอ้าวน่ารักแบบนี้ไปดูกันได้ใน Facebook กะเพราชาเย็นนะคะ หรือว่าจะไปอุดหนุนเขาก็ได้นะ แล้วก็ให้ขนมชาเย็นเป็นรางวัลก็ได้
ค่ะ อืม
อ่ะหลายคนเขาเป็นห่วงตอนที่ให้คาบแบงค์
อาค่ะ
อ่ะโชว์ความสามารถตอนที่ขายของคาบแบงค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาบอกเอ้ยแบงค์มันมีเชื้อโรคหรือเปล่าให้สุนัขคาบแบบนี้
อา
เจ้าของบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้เนี่ยนานๆทำทีเป็นการฝึกทักษะฝึกฝนกันไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ชาเย็นเนี่ยก็ฉีดวัคซีนครบแล้วขอบคุณสำหรับความเป็น